วันนี้มากินข้าวนอกบ้านนะคะ ที่ห้างนะคะ เขาก็นั่งห่างๆกันนะคะ นี่ค่ะ ดูจานนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ หิวมาก จะกินหมดไหมเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ห้างอู้บีตอลาตันนะคะ ที่เมืองวานิสบอยค่ะ มากินข้าวนะคะ เพราะว่า ก็ ที่ร้านอาหารเขาจะนั่งห่างๆกันนะคะ ประมาณ2 เมตรนะคะ นี่ก็นั่งห่างกับลูกสาวนะคะ นั่งห่างกัน ตอนนี้กำลังกินอาหารนะคะ เห็นไหมคะ นี่อาหาร นี่มีซูชิ แล้วก็มีปลา มีกุ้งนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้อยู่อู้บีนี่ ที่ตอลาตันนะคะ น่ากินนะคะ อาหาร แต่คนไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าคนไม่ค่อยออกมากันนะคะ ตอนนี้นะคะ รอบๆนะคะ เมืองตอลาตันตรงนี้นะคะ บางคนก็ปิดจมูกนะคะ ปิดผ้าปิดจมูกนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ คนเยอะมาก นี่ค่ะ วันเสาร์คนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะกินข้าวก่อนนะคะ ยังไงก็แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ คนเยอะมากวันเสาร์นะคะ ที่ตอลาตันนะคะ นี่รอบๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ถ้าไงก็แค่นี้ก่อนนะคะ